รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese for Careers ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะว่าเรานะคะเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ โดยที่รายการเรานะคะ จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพที่น่าสนใจมากมายค่ะ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ และวันนี้ค่ะ คุณอยู่กับนุกณัฐอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ
และพิมพ์พรการันแสนกล้าค่ะ
คุณพิมพ์คะ
ค่ะ
เดินทางมาถึงอีกอาชีพหนึ่งแล้วค่ะ
<laughs> โอเค
วันนี้คุณพิมพ์จะสอนอาชีพอะไรให้กับนุกดีคะ
วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพทนายความค่ะ
อื
เพราะในปัจจุบันเนี่ยอาชีพที่เราได้ยินบ่อยๆเลยก็คือทนายความเนาะ
ม ใช่ค่ะเกิดคดีความกันมากมายทนายสำคัญสุดนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณพิมพ์คิดว่าอาชีพทนายเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะ
พิมพ์คิดว่าอาชีพทนายความนะคะเป็นอาชีพที่มีโอกาสในการช่วยเหลือผู้คนแล้วก็เหมือนกับเป็นความหวังเนาะของคนที่กำลังเผชิญปัญหาต่างๆที่จะจำเป็นที่จะต้องจัดการในชีวิต
อืม อืม เห็นด้วยเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์ค่ะภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพทนายความกันใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มคำศัพท์ภาษาจีนคำว่าทนายความค่ะคำว่าทนายความในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า律师พูดตามนะคะ律师
ลี่ลี่เหรอคะ
律สระอื
ลี่
律ใช่
ลี่ชื่อ
ใช่ลู่ชื่อไม่ได้นะต้องเป็นลี่
ลี่
อ่าลี่ชื่อถูกต้องค่ะ
ลี่ชื่อ แอบออกเสียงยากนิดนึงนะคะเนี่ยลี่ชื่อ
ใช่คำนี้ ใช่ค่ะคำนี้เนี่ยมันจะเป็นการออกเสียงของสระที่ไม่ได้มีในภาษาไทยก็จะทำให้คนไทยเนี่ยไม่ได้คุ้นชินแต่ว่าฝึกแต่ถ้าฝึกออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ออกเสียงได้ชัดแล้วก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ได้เลยค่ะลูกศิษย์ดีเด่นคนนี้จะพยายามฝึกอย่างบ่อยๆแน่นอนค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถ ออกเสียงตามคุณนุกได้เลยนะ
อืม ลี่ชื่อ
ถูกต้องลี่ชื่อ
คำต่อไปค่ะคุณพิมพ์เป็นคำอะไรดีคะ
ได้เลยค่ะทนายความก็ต้องรู้กฎหมายเนาะฉะนั้นเราจะมาเรียนคำว่ากฎหมายกันดีกว่ากฎหมายในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าฝ่าลี่พูดตามนะคะฝ่าลี่
ใช่ค่ะ ฝ่า ลี่
ถูกต้องฝ่าลี่
ฝ่าลี่แปลว่ากฎหมายเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้กฎหมายก็มีหลายอย่างหลายแบบแล้วถ้าเป็นกฎหมายอาญาล่ะคะคุณพิมพ์
อ้อใช่ โอ้อันนี้ อีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะเฉพาะด้านสุดๆไปเลย
อ่า ใช่เริ่มลึกขึ้นแล้วนะคะ
ใช่คำว่ากฎหมายอาญาเนี่ยในภาษาจีนน่ะเราจะพูดว่าสิงฝ่าพูดตามนะคะสิงฝ่า
สิงฝ่า
ถูกต้องค่ะสิงฝ่า
สิงฝ่าคือกฎหมายอาญามีกฎหมายอาญาแล้วก็ต้องมีอะไรคะกฎหมายแพ่งค่ะคุณพิมพ์
ใช่ ใช่ค่ะ
กฎหมายแพ่งพูดยังไงคะในภาษาจีน
คำว่ากฎหมายแพ่งในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าหมินฝ่าพูดตามนะคะหมินฝ่า
หมินฝ่า
ถูกต้องหมินฝ่า
หมินฝ่าโอ้เมื่อกี้คำว่ากฎหมายอาญา
จำได้ไหม
คือสิงฝ่า
สิงฝ่าถูกต้อง
แล้วพอเป็นกฎหมายแพ่งคือ
ก็จะเป็นหมิน
หมินฝ่า
ถูกต้องค่ะ
เอาและลูกศิษย์คนนี้เกือบแย่แล้วค่ะ
<laughs>
โอเคแต่จริงๆก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะสิงฝ่ากับหมินฝ่า
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเราคอยทวนเนอะแบบเรียนไปปุ๊บแล้วก็ทวนเรื่อยๆก็จะพอ่ให้จำได้ค่ะ
อ๋อ ใช ใช่แล้วล่ะค่ะการเรียนภาษาเนาะมันก็คือการท่องจำคำศัพท์เนี่ยแหละแล้วก็นำมาใช้ฝึกออกเสียงบ่อยๆแล้วก็ทบทวนซ้ำไปเรื่อยๆก็จะทำให้จำได้ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ
ไหนๆคุณนุกก็ได้เรียนรู้คำว่าทนายความในภาษาจีนแล้วว่าพูดยังไงเดี๋ยวพิมจะสอนว่าเขาเป็นทนายความที่ยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ อืม
ในภาษาจีนเนี่ยจะพูดว่ายังไง
พูดว่ายังไงคะ
เขาเป็นทนายความที่ยอดเยี่ยมในภาษาจีนเนี่ยจะพูดว่า他是优秀的律师ค่อยๆไปนะ <laughs> 他是优秀的律师
คะแนนนักเรียนดีเด่นน่า
ต้องเต็มร้อย
จะติดลบแหละ <laughs> โอเค他是
优秀的
优秀的
律师ถูกต้องค่ะเพราะคำว่าทาเนี่ยแปลว่าเขา
律师อ่า อืม
ชื่อแปลว่าเป็นใช่ไหมโยซิลโยซิลคือยอดเยี่ยม 律师ก็คืออะไรคะจำได้ไหม
อืม ค่ะ ทนายความ
ทนายความถูกต้อง
他是
优秀的
优秀的律师ถูกต้องไหมคะ
律师ถูกต้องแล้วค่ะและคำต่อไปเนี่ยมันเป็นอีกคำหนึ่งเลยเนาะที่สำคัญทางด้านกฎหมายนะคะนั่นก็คือคำว่าคดีความ
โอเคค่ะ อืม
ไม่อยากเจอเลย
ไม่อยากเจอเลย
<laughs> ชีวิตนี้ไม่อยากเจออยากอยู่สงบสงบใช่ไหม
อยากจะหลีกเลี่ยงที่สุดถูกต้อง
แต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใช่ไหม
ค่ะ
คำว่าคดีความในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าอันเจียนพูดตามนะคะอันเจียน
อันเจี้ยน
ถูกต้องอันเจียน
อ่า อันเจียนแล้วถ้าเราอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคดีค่ะมันซับซ้อนเนอะ
ใช่ ใช
ถ้าเราอยากจะบอกว่าคดีซับซ้อนค่ะคุณพิมพ์
่ อ๋อ
จะพูดยังไงอะคะคดีซับซ้อน
ใช่คดีนี้มันซับซ้อนมากเลยเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า这个案件很复杂
อืม
พูดตามนะคะ这个案件很复杂
这
这个
个案件很复杂
案件很复杂ถูกต้องค่ะคำว่า 这个แปลว่าอันนี้
อืม
อ่ะอันนี้หรือคนนี้ใช่ไหมอ่ะอันเจียนก็คืออะไรคะคดีความ
อืม คดีความ
เฮินแปลว่ามากๆเลยฟู่จ๋าก็คือมันซับซ้อน
โอ้โหซับซ้อนตั้งแต่ประโยคแล้วนะคะ
อืม ถูกต้อง
这个案件很复杂
เฮินฟู่จ๋าถูกต้องค่ะ
ซับซ้อนของแท้
ใช่
ทีนี้ค่ะมีคำว่าคดีความและคดีความซับซ้อน่ก็มาแล้ว
ใช อ่า
ต้องโดนดำเนินคดีซะแล้วค่ะโดนดำเนินคดีพูดยังไงคะคุณพิมพ์
โห การดำเนินคดีนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าฉีสู้พูดตามได้นะคะฉีสู้
อืม ฉีสู้
ถูกต้องค่ะฉีสู้
อ่า ฉีสู้คือการดำเนินคดีแล้วถ้าจะบอกว่า
อ่า ใช่
เขาอะเขาดีกว่าไม่เอาเราเมื่อกี้จะเราไม่ได้ละ
เขา เออ อ่าเขา
ไม่อยากเกี่ยวข้องเลยเขาอะเขาถูกดำเนินคดีค่ะจะพูดยังไงดีคะ
ใช่ อืม เขาถูกดำเนินคดีในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าทาเป้ฉีสู้หล่อออกเสียงตามนะคะทาเป้ฉีสู้หล่อ
อืม 他被起诉了
ถูกต้องอ่ะคำว่าเป้ยเนี่ยแปลว่าถูกแล้วถูกอะไรกระทำใช่ไหมฉีสู้ก็แปลว่าฉีสู้ก็คือเหมือนถูกดำเนินคดี
อ่า อ่า ค่ะ 他被起诉了
อ่า ฉีสู้หล่อ
เริ่มสนุกซะแล้ว
สนุกซะแล้วเริ่มมีอะไรให้ติดตาม
อาชีพทนายความเริ่ม เอาเรื่องแล้วนะคะทีนี้ค่ะคำต่อไปเลยค่ะคุณพิมพ์
เริ่ม ใช่ไหม ค่ะอ่ะคำได้ยินแบบนี้ก็ปลื้มเนาะเห็นไหมล่ะคะหากเราสนใจในสิ่งไหนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันยากเกินเนาะคำต่อไปเนี่ยขอเสนอคำว่าหลักฐาน
อืม ใช่ หลักฐานต้องมีไม่มีไม่ได
ใช่คดีความมันต้องมีหลัก้ฐาน
อา
หลักฐานในภาษาจีนเนี่ยเราจะออกเสียงว่าเจิ้งจี้
อืม
พูดตามนะคะเจิ้งจี้
จ้งจี้
ถูกต้องค่ะเจิ้งจี้
อาจ้งจี้กว่าจะได้มาซึ่งหลักฐานออกเสียงยากอีกแล้ว
<laughs> ใช่
จ้งจี้
และหากเราจะพูดว่าหลักฐานมันไม่พอมันไม่เพียงพอเนี่ยคดีนี้ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเจิ้งจี้ปูโก้
อา อืม อืม
พูดตามนะคะเจิ้งจี้ปูโก้
证据不够
ถูกต้องเจิ้งจี้ก็คืออะไรนะคะเจิ้งจี้
อา 证据不够证据คือหลักฐานค่ะ
หลักฐานส่วนคำว่าปู่โก้เนี่ยก็แปลว่าไม่เพียงพอนั่นเอง
อืม อา 证据不够โอ้โฮประโยคนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะเป็น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อีกประโยคหนึ่งที่ทำให้คดีความมีความคืบหน้าอย่างแน่นอน
อืม
ถ้าเรารู้ว่าหลักฐานไม่พอเนี่ยเราก็จะรู้เลยคดีเราจะเป็นยังไงต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยค่ะทีนี้ค่ะถ้าเราอยากจะบอกว่าหลักฐานเนี้ยมันสำคัญมากๆเราจะพูดได้ว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ อืม อา หลักฐานนี้มีความสำคัญมากๆนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเจ้อเฟินเจิ้งจี้เฟฉางจงเย่ายาวอีกแล้ว
อืม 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 ยาวอีกแล้ว
เราจะไปทีละคำดีกว่าเนาะเจ้อเฟิน
อืม 这份
เจิ้งจี้
证据
เฟฉาง
非常
จงเย่า
重要
ถูกต้องเราก็จะมารวมกันเป็น
อา 这
เจ้อเฟินเจิ้งจี้ 非常重要ถูกต้องค่ะก็คือคำว่าจงเย่าเนาะมันสำคัญ
份证据非常重要โอ้ เหนื่อยเลยโอเค重要คือสำคัญ
อ่ 非常重要คือสำคัญอย่างยิ่งเลยสำคัญมากๆเลย
อืม เดี๋ยวขออนุญาตออกเสียงอีกหนึ่งรอบให้คุณพิมพ์ฟัง这份
ได้เลยค่ะ เจิ้งจี้非
证据非
งจงเย่า
จงเย่า ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะพอมีคำศัพท์เกี่ยวกับคดีไปแล้วเนาะอยากจะ
อ่า ใช่
ลองเปลี่ยนบ้าง
อืม
ว่าสถานที่
อืมต่อต้องขึ้นศาล
<laughs> ถูกต้องต้องขึ้นศาลเนาะมีคดีความก็ต้องขึ้นศาลใช่ไหมศาลในภาษาจีนเนี่ยเราจะออกเสียงว่าฝ่าเยี่ยนลองพูดตามนะคะฝ่าเยี่ยน
ค่ะ ฝ่าเยื่อน
เยี่ยนถูกต้องค่ะฝ่าเยี่ยน
ฝ่าเยื่อนฝ่าเยื่อนแล้วถ้าเราจะบอกว่าวันเนี้ย
อืม
เราต้องไปศาล
อ้าว
เราจะพูดได้ว่ายังไงคะ
หากเราต้องการพูดว่าวันนี้จะต้องไปศาลในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า今天要去法院ลองพูดตามนะคะ今天要去法院
อืม อืม 今天要
去
去法院
法院คำว่า 今天เนี่ยก็แปลว่าวันนี้
อ่า อืม
要อ่ะ要去คือต้องคือจะต้องไปอ่ะแล้วก็法院แปลว่าศาล
ค่ะ 今天要去法院
法院ถูกต้องค่ะ
โอ้เอาเรื่องมาก
เมื่อมีคำว่าศาลแล้วเนาะต่อไปก็
ใช่ค่ะ
คนที่ใหญ่สุดในการตัดสินคดีความ
ผู้พิพากษา
ใช่ผู้พิพากษาในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าฝากวานลองพูดตามนะคะฝากวาน
อ่า ฝากวาน
ถูกต้องฝากวาน
ฝากวานฝากวานฝาโอเคคำนี้จำง่าย
ใช่ <laughs> ฝากวานฝากวานอยู่ที่ไหน
พูดง่ายแล้วก็จำง่ายค่ะฝากวาน ฝากวาน
อยู่ฝา
อยู่ที่ฝ่า
เยี่ยนถูกต้อง
เยื่อน ฝากวานอยู่ที่ฝ่าเยื่อนเกือบไม่รอด
อยู่ที่ฝาเยี่ยน อ่า
ฝากวานอยู่ที่ฝ่าเยื่อนทีนี้ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าคำผู้พิพากษาจะต้องพิพากษาค่ะคุณพิมพ์คำว่าพิพากษาจะพูดได้ว่ายังไงคะ
ใช่ อ้อ คำว่าคำพิพากษาเนาะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า判决พูดตามนะคะ判决
อ่าใช่ อืม 判决
ถูกต้อง 判决
决เหรอคะ决
决
判决
决ถูกต้องค่ะ
判决判决
ใช่
ทีนี้เราถ้าจะบอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังรอคำพิพากษาค่ะ
อ๋อ ค่ะพวกเรากำลังรอคำพิพากษาอยู่เนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我们正在等待判决
โอเค รอต่อไป
<laughs> ไปทีละสองพยางค์เนาะ我们
อืม 我们
正在
正在
等待
等待
判决
判决
รวมกันก็จะเป็น我们正在
我们正在
等待
等待判决
判决ถูกต้องค่ะ
อ่า
คำว่าเติ่งเนาะเติ่งใต้แปลว่ารอ
อืม อืม
เจิ้งใต้คือกำลังรออยู่กำลังรออะไร判决ก็คือคำพิพากษา
อ่า คำพิพากษา我们正在等待判决
โอ้ โหไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณลูกเก่งมาก
สุดยอดค่ะคำพิพากษาไม่ต้องรอแล้วนะคะ
เออเก่งมากเลย
ทีนี้ค่ะคุณพิมพ์เราก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ
อืม
ทนายความแล้วก็กฎหมายกันมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกด้วยเพราะว่าเอาจริงๆเราถ้าไม่ได้ให้คุณพิมพ์สอนเนี่ย
อืม อืม อืม
คำศัพท์เกี่ยวกับทนายความมันก็แทบจะไม่เจอเลยในชีวิตประจำวัน่นะคะคุณพิมพ์
ใช คำต่อไปนะคะขอคำว่าจำเลย
ค่ะ
จำเลยในภาษาจีนเนี่ยเราจะออกเสียงว่าเป่ยเก้าพูดตามนะคะเป่ยเก้า
เป้ยเก้า
ถูกต้อง
เป้ยเก้าคือจำเลยมีจำเลยแล้วก็ต้องมีโจทก์ค่ะ
อ่า ใช่โจทย์โจทย์ในภาษาจีนเนี่ยเราจะออกเสียงว่าเหวียนเก้าพูดตามนะคะเหวียนเก้า
เหยียนเก้า
ถูกต้องเหวียน้เก้าแปลว่าโจทย์
โอ เหยียนเก้า เป้ยเก้าคือจำเลย
ใช่
เหยียนเก้าคือโจทก์
ใช่
โอ้โหศัพท์ในวันนี้เยอะมากคุณพิมพ์
<laughs> โอเค
เยอะสุดๆเป็นไงคะคุณพิมพ์รู้สึกว่านุก
ใช่
เป็นไงคะออกเสียงเกี่ยวกับทนายความเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับทนายความได้อยู่ไหม
ได้
ลูกศิษย์คนนี้ยังคะแนนดีอยู่ไหมคะ
ได้เลย คะแนนเต็มร้อยเลยมีร้อยให้พัน <laughs> มีร้อยให้พัน
คะแนนเต็มร้อยอยู่เลย เห็นไหมคะ การที่คุณพิมพ์ชมนุกแบบนี้แสดงว่านุกทำได้ดีเนาะการที่นุกทำได้ดีเนี่ยมันมาจากการที่นุกฝึกฝนค่ะคุณพิมพ์นำไปฝึกฝนบ่อยๆก็จะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ได้ภาษาจีนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะตอนนี้นะคะได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วค่ะเราไปเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนกันดีกว่าค่ะกับช่วงหาที่เที่ยวค่ะ
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับอุทยานแห่งชาติหวงหลง อุทยานหวงหลงหรือหุบเขามังกรเหลือง ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลเสฉวน ประเทศจีน แหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์บนเทือกเขา มีระบบนิเวศที่หลากหลาย ทั้งน้ำพุร้อน น้ำตก แอ่งน้ำหินปูน รวมถึงเป็นแหล่งของพืชพันธุ์นานาชนิด และสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อย่างแพนด้ายักษ์ และลิงจมูกเชิดสีทองเป็นต้น เราสามารถเที่ยวอุทยานหวงหลงได้เกือบทั้งปี ยกเว้นระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม เพราะอาจเกิดอันตรายจากหิมะ ส่วนช่วงที่สวยที่สุดระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม ช่วงนี้เราจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีส้ม สีแดง สีเขียว สลับกันอย่างสวยงาม จากปกติที่สวยงามไร้ที่ติอยู่แล้ว ก็จะยิ่งดูสวยงามอลังการขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือรายการ Chinese for Career นะคะรายการที่สอนคำศัพท์เกี่ยวกับภาษาจีนกลางให้กับทุกท่านค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าคำศัพท์นะคะคือหัวใจของการเรียนรู้ภาษาจีนนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากชมรายการย้อนหลังค่ะสามารถรับชมได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะแล้ววันนี้นะคะนุกกับคุณพิมพ์ค่ะจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ